เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมก็วันนี้ก็จะมีอีเวนท์ที่ถือว่าเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นอีเวนต์ของการ์ดตัวละครอีกแล้วนะครับผมเป็นเอ่อเป็นการ์ดตัวละครย้อมสีนะครับผมแล้วก็เป็นการเอาการ์ดตัวละครที่กลับมาสุดฮิตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า เอ่อเว้นเนี้ยถามว่าผมทำไหมเอาจริงคือผมทำนะผมแอบทำแต่ คือกรณีมันไม่ใช่ตัวละครหลักหรอกครับผมที่ผมอยากได้คือสวีทเลนน่านะครับผมคือตัวละครที่ผมอยากได้จริงๆคือสวีทเลนน่าโดยเฉพาะเลยนะว่าทีนี้ได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็คือแบบว่าเพชรมันเหลือแบบอยู่แค่พันแปดเนาะ ก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดเราทำวันนี้ปุ๊บ เออมันจะคุ้มไหมแต่เอาไปไปมาๆผมว่ามันก็ต้องได้แหละ <laughs> เอาจริงๆอย่างน้อยมันต้องได้นะครับผมเอาละเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับผมไปยังที่สมุดภาพเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะรีวิวถือว่าแบบรวดเร็วเลยนะครับผมก็อาจจะไม่มีวงไม่มีมุกอะไรเล่นละก็ขอแบบรีวิวแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับผม Evo ไอริณ นะครับผมตัวความสามารถพิเศษของ Evo ไอริณ ก็คือเมื่อก่อสร้างในพื้นที่ของฉันโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คและย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษเมื่อไม่แสดงผลเติบโตอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเดี๋ยวเดี๋ยวคือผมเห็นอย่างหนึ่ง คือกูดูหน้าไอริณนะ เออเดี๋ยวดูหน้าไอริณดีๆไอ้เหี้ยกะว่าจะไม่พูดแล้วไอ้ห่า ไอ้เหี้ยดูไม่ได้เลยอ่ะคือแบบนี่หรอหน้าไอริณคือแบบ ดูไม่ได้เลยว่านั้นนะครับผมเมื่อตกพื้นอ่าแล้วก็อ่าน skill ครับผมเมื่อตกพื้นที่หัวมุมโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉีกไปยังพื้นที่ภายในแถวแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นข้ามผ่านทางหลังจากนั้นเลือกไปยังพื้นที่ว่างที่สุดภายในแถวสองครั้งแล้วก็ความสามารถพิเศษของ Evo ก็คือสามารถทอยหน้าหลังได้นะครับผมเออเรื่องหน้าหลังทอยแต่คือดูหน้าไอริณแล้ว <gasps> สภาพคือกูหมดสภาพเลยว่าได้เออหมดสภาพเลยโอ้โหเดี๋ยวผมขอพาไปดูเออไอริณตัวเก่านะครับถ้าเป็นเออไอริณตัวเก่า เนี่ย เนี่ยอันเนี้ยยังน่ารักอยู่เลยคือยังมีความแบบมุ้งมิ้งอันอะโนเน่นะแต่พอกูมาดูไอริณอีตัวเนี้ย ไอห่าคือหน้าไม่อยากเหี้ย คือแบบเหี้ยมากแบบโอ้โหหาสรรคำพูดไม่ได้เลยนะครับผมโอเคก็ วิธีการหาแน่นอนว่าคุณต้องสุ่มหาจากไอ้นี่แหละเออเมกาแจ็คพอตแล้วคือผมหมดไปเออสี่พันแล้วคือหมดไปเสร็จสับเรียบร้อยแต่ถามว่าผมได้อะไรไหมก็ได้ S แค่มาใบเดียวเองเออโคตรคุ้มค่ากูเลยเนาะ เออคุ้มค่าสัสๆเลยเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างกิจกรรมตัวละครนะครับผมให้คุณสะสมนะผมเสื้อ หนึ่ง สอง สาม อย่างละสองใบเพื่อแลกเป็นไมค์อีโวของไอริณสะสมรองเท้าอีโวสองใบและสะสมไมค์ของไอริณสามใบด้วยกันนะครับผมเพื่อแลกเป็นสวีทเลน่าหรือว่าไอริณ สะสมสี่ใบเพื่อแลกเป็นสีกาดีสะสมห้าใบเพื่อเป็นแลกเป็น อีโว ไอริณและถ้าเกิดคุณมีสีกาดีเป็นเจ้าของแล้วก็มี อีโว ไอริณเป็นเจ้าของอีกสามารถแลกอัญมณีเพิ่มค่าสถานะทุกบวกห้าทุกสถานะอันนี้ก็ถือว่าโกงใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคต่อไปเป็นที่เอ่อ อีเวนต์เขาดาวนะครับผมเขาดาวนะที่นี้คืออีเวนต์ surfboard เออแผนที่ surfboard กำลังจะมานะครับผมสะสมการ์ด surfboard หนึ่งใบเพื่อแลกเป็นหินได้หินสองร้อยเพชรทุกครั้งนะครับผมสะสม surfboard สามใบเพื่อแลกเป็นตั๋วสี่ตั๋วสุ่มที่คลังสุดฮิต S ก็เอาประมาณว่าเป็นใบเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับผมสะสมห้าใบเพื่อแลกเป็นแพ็คตัวละครสุดกิ๊กอืม ก็ถือว่าถ้าได้เออแถวบนก็ถือว่าโอเคสะสมเจ็ดใบเพื่อแลกเป็นสามร้อยเพชรนะครับผมก็แนะนำว่าคุณก็เก็บไว้กันก่อนเลยนะครับเอาล่ะต่อไปสรุปนะครับผมอีเวนต์นี้ถามว่าน่าทำไหมมันก็แบบว่า เออมันก็น่ากึ่งทำอยู่นิดนึงนะเออแค่บอกว่าน่าแอบกึ่งทำคือที่ผมอยากทำอ่ะคืออยากจะทำการ์ด rerun แต่ไม่อยากทำตัวละตัวละครโดยเฉพาะเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ให้ด้วยฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย